กับข้าวมาอยู่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเจ้าไปใส่ตู้เย็นไว้ให้ช่างมันเด้อ ซื้อ โดยลุงหนวด โดยลุงหนวดซื้อนะ ลาบกับซื้อจุ ว่าเพิ่นให้ใส่นี่ สิใส่ข้างไหนนะ ถ้าว่าเพิ่นให้ใส่
นี่ก็ได้ ใส่ทางไหนก็ได้
ใส่ทางนี้ก็ได้ ทางนั้นก็ได้ติ ทางไหนก็พอบ่ แต่ว่า
พอ
พออยู่ติ
โดย
คำว่าเพิ่นอนุญาตให้ใส่เนาะ
โดย
อันนี้ลุงหนวดยังบ่ได้ว่าใส่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันยังบ่ได้แล้วอยู่กับลุงหนวด ไปพี่น้อง เปิดคลิปเปิดภาพมาคลิปนี้ ป้า ผมยองผมหยงเบิดเลย ลมพี่น้องเว้ย ลมแฮงเด้มื้อนี้ก็ได้ ครับ โคตรว่าลม เฮ้ยเนาะ ก็มากะฮอดแต่แล้วพี่น้อง มาสวยแหน่สักหน่อยพี่น้องเว้ย จน 8 9 โมงไป มันลมหนาวเลย มากับทั้งซื้อปูมาทั้งสร้างเพิ่นตอกเพิ่นลบเพิ่นเนาะ ก็สร้างมันก็ถ่าตะปูอยู่พี่น้องเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำ มาซ่าในมื้อนี้ ลมมันหนาวพี่น้องเว้ย ก็ โอ้ สี ครับ ผู้อื่นก็กราบทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องซีเบิดสุผู้สุคน เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศทั้งนั้นก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เพิ่มเติมก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องซีเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับทางหนวดเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณา รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจให้กับทางหนวด ช่วยเหลือแต่ละเคสแต่ละครอบครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เปิดมาในคลิปนี้ลุงหนวดก็สิเว้าว่าจั่งใดเนาะ คือสิเว้าเรื่องนั้นนะ เรื่องฝาเฌอร่าเนาะ เอาหลักเลย คือจั่งซี้พี่น้อง มีพี่น้องเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาว่าสิเอาฝาเฌอร่าใส่ให้เฮือนแม่ตู้นั่น คือบ่ถามเบิ่งบ่าวลีกับทางผู้ใหญ่บ่าวลีเนาะ ส่วนนี้นั่นลุงหนวดก็บ่ได้ถามเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นยังจะว่าลุงหนวดบ่ถาม เพราะว่าคือแรกๆลุงหนวดสิบ่ได้เอาไม้ฝาเฌอร่าใส่เนาะพี่น้องเนาะ ลุงหนวดสิใส่ฝากระจาดทางแม่ตู้เพิ่น แต่เนื่องจากว่าทางแม่ตู้ลาวหลายอยากได้แผ่นฝาเฌอร่าอันที่เหลือมาใส่ แต่คือนี่คือเป็นความคิดของแม่ตู้เนาะ สองมาก็ ลาวก็อาจจะคิดว่า คือน้องพันธุ์ก็เป็นหลานลาวนะ ลาวเป็นคนเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนที่เหลือก็ถ้าบ่เฮ็ดหยังแล้ว ลาวก็คิดว่าน่าสิไปใส่เฮือนลาวก็สิดีนะ เพราะว่าปะไว้มันก็บ่มีประโยชน์ บ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ไก่ขี้ใส่ซื่อพี่น้อง บ่ให้ว่าอย่างหนึ่งก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ ลาวก็คือสิคิดประมาณนี้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าว่าทางน้องพันธุ์เพิ่นว่าบ่ให้ใส่มันก็สิคือสิ สิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้สมมุติสองมา เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นว่าบ่ให้ใส่ กะ แม่ตู้ก็บ่แม่นเป็นคนอื่นคนไกลนะพี่น้องนะเป็นผู้คนที่ เลี้ยงเนาะก็ เพิ่นก็เป็นผู้ เลี้ยงมาพาใหญ่เอาง่ายๆพี่น้องเนาะก็ แม่ตู้เพิ่นก็อาจจะคิดว่า สิบ่มีปัญหาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ในเมื่อว่า FC เพิ่นว่า ให้ถามทางผู้ใหญ่ ลุงหนวดสิฮู้ เพราะลุงหนวดก็บ่ฮู้ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเป็นท่านใดสองมาก็ บ่าวลีก็มอบให้สิทธิ์ทางน้อง พันธุ์แล้วเนาะถ้าว่า ขึ้นอยู่กับว่าน้องพันธุ์นี่สิให้แม่ตู้เพิ่นบ่หรือว่าบ่ให้จังใดตัวนี้ก็ ถ้าเบิ่งกันอีกทีพี่น้องเนาะถ้าบ่ให้มันก็สิเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่ตู้ ก่อนหน้านั้นน้องพันธุ์ก็อยู่เฮือนแม่ตู้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิได้มาเฮือนได้เฮือนได้ซานกันพี่น้องลุงหนวดก็สิว่าประมาณนี้พี่น้องเนาะสองมาก็ เลี้ยงมาภายในก็เป็นแม่ตู้เนาะบ่ได้ใหญ่ด้วยลำแข้งตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะจังได๋ก็เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย ซื้อ ลาบนี่มา ลมคักลมแฮงอีหลี เอ้า ขอข้าวแค่นี้ จ้ะ นี่ สั่งงามงอน
สบายดี
เออ
หยังเด้นี่เนาะ
ฮะ
อันนี้ตะปู
ตะปูอะ โดย สบายดีเด้อ โดยทางอ่านนำผู้ อ่านนอน จนได้นอนอีกรอบแหละ
เสียไปตื่นหนึ่ง
เสียไปตื่นหนึ่งแล้วติ
เอาให้ผู้นั้น เอาผู้นอนอยู่เปลหั่น
โยนมาโยนมา
โยนก็หับได้
โอ้ ร่อยดีเนาะ
แม่นเลย ใจเลยลุงหนวดเด้อ
โดย กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยติ
กินแล้ว
โอ้ย ซี้น ลาบซี้นเขาเป็นมันได้ซะ
เอา
ผมบ่บอกล่วงหน้าว่าสิซื้อลาบซี้นมากินเด้อ ถ่ากินพร้อมกันเด้อ
โอ้
โอ้ย
บ่ได้บอกแล้วเนาะ
ใช่ ได้
แม่
ต้องเทเกลี้ยงหมดแล้ว
<laughs>
ลุงหนวดแล้วบ่ได้กินข้าวเช้าแล้วจะกิน
เออ กินปลาเจ้าแล้วข่อย
นะมาคุยกันเป็นงานเป็นการนะมา
อ่ะ
มีเรื่องคุยนำนี่
มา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 พี่
มาอยู่นี่แล้วนะ
อ่ะ ใช่ น่ะ น้องพร ใช่ใช่ เฮ็ดยังน่ะ
บ่ทันได้กินข้าว
กินข้าวเล่น
สบายดีเด้อ
กินกับหยัง ไข่
ไข่ค่ะ
อยู่จักคนมื้อนี่
อยู่ จักคนตรัง หลายคนอยู่
หลายคน เดี๋ยวไปขึ้นคิดเงียบสมอยมีแท้ โอ้ทางมีตู้เฮ็ดหยังซั่น ฮะ เออ เดี๋ยวมีตู้ลงมาพี่นำเลยเด้อ
เยอะบ่
เออเดี๋ยวเจ้ากินข้าวก่อนก็ได้ แป๊บ โอ้คือแต่งตัวงามซะคือมื้อนี้
บ่ว่าดอกลูก
เออ คือแต่งตัวงามมื้อนี้เนาะแต่งโดยแต่งเตรียมตัวอยู่ไปไส
สบายดีเด้อ จะไปไส
ยังมีตู้เลยเฮ็ดหยังซั่นนี่
กินได้นี่
ฮะ
ปลา
ปลาโอ้
จะ พอตูชื่อไม่ใช่นะ
ปลานั่นบ่ปลากินแลบ
เมื่อแม่นปลาตองมั้
ปลาตองบ่
แม่น
เออ
ใจกับตัวนี้
ให้มันบวบ
แม่น
เออ
ตัวเดียวนี่ เองยำให้มันมุนๆนะ
ยำให้มุนแต่ลาบ
แม่น
ไผสิเฮ็ดบัดนี้ไปตู้บ่
แม่นี่แหละเลยครัวได้
เอ
บ่แม่นลาบบ่เป็นลาบนะ
อ เออคั่วเอา
ครัว
เออ
ผักมุนแล้วก็ครัว
เออ
บ่ให้ได้
อันน้องพันธุ์เพิ่นไปนาติตู้
แม่น
อืม
ไปเกี่ยวข้าวซอยพอหัน
โดย
มาผักมาแน่ทุนแหละอยู่
เอาครับ พอดี หน่วยก็สิ ถามทั้งมีตู้เลยพี่น้องเนาะพอดีทั้ง มี FC เพิ่นเลยแหละพี่น้อง เรื่องภาษาลาเนาะที่ว่าถ้าว่าสิใส่ให้เรื่องหนวดนี่ ถามทั้งเบาลี่ว่าเนาะ ให้เบาลี่ถามทั้งผู้ใหญ่ว่าเนาะ แล้วทีนี้เรื่องหนวดก็ สิมาบอกเป็นตู้ว่านี่เนาะ บอกเป็นตู้ในนี่เด้อตู้เด้อ คือเรื่องภาษาลานั่น ให้น้องพันธุ์ คุยกับบอลลี่ก่อนก็ได้
โดย
เพราะว่าเพิ่นมีเบอร์กันนี่แหละพี่น้องเลย ให้น้องพันธุ์คุยกับบอลลี่เพิ่นแหละ บอลลี่เพิ่นว่าให้ แล้วก็แม่น ลุงหนวดก็สิใส่ให้เด้อ
โดย
ถ้าว่าบ่าวลีเพิ่นว่าบ่ได้เฮาก็ปะไว้คือเก่าเพราะว่ามันบ่แม่นสิทธิ์ของลุงหนวด
แม่
นะ มันเป็นสิทธิ์ของทางบ่าวลีกับน้องพันธุ์
แม่
เพิ่น
มันเพิ่นเกิดอีตนกับเพิ่นให้ใจบ่เกิดอีตนเลยก็แล้วเนาะ
โดย
แม่
ก็สิบ่ว่าลูกหรอว่าเนาะ
บ่แม่บ่ว่าหยัง
เพราะว่ามัน ซื้อฝาเฌอร่าเนี่ยมันเป็นทางบ่าวลีพี่น้องเนาะก็ ลุงหนวดก็ คำว่าบ่ บ่าวลีบ่อนุญาตลุงหนวดก็ ใส่บ่ได้แต่ว่าคือเนื่องจากว่ามีตู้เราอยากใส่พี่น้องเลยเนาะ
แม่
และ
ใช่ก็แบบก็หันใจแล้วก็บ่ว่าให้ใจ
โดย
ใจก็ใจคักแน่ <laughs> มาได้เลยก็บ่ได้ลูกเอ้ย
โดย <laughs> ป้าไว้ก็ไก่ขี่ให้ซื่อเนาะ
แม่นไก่ขี้เห็นแม่คือไก่ขี้เห็นน่ะคิดว่าพอนางพันธุ์มันเป็นเฮ็ดหยัง ก็พอแต่แบบนั้นน่ะ
โดย
และแม่คิดว่าแม่อยู่หันใจพอจบครั้งหนึ่งก็เอา
โดย เพราะว่า <coughs> แล้วก็คือจะคิดว่า
จ้ะ
น้องพันธุ์ก็เราเป็นคนเลี้ยงมาพาใหญ่เนาะ
ได้ว่าลูกเอ้ย
แล้วก็น่าจะคิดว่า
มาใหญ่ในนี้
คำว่าให้แม่ตู้กับให้น้องพันธุ์ก็อันเดียวกันเลยพี่น้องเพราะว่าน้องพันธุ์ก็เกิดจาก แม่ตู้ก่อนหน้านั้นน้องพันธุ์ก็อยู่เฮือนแม่ตู้เนาะ
แม่น
ก่อนที่จะมาเฮือนเป็นตัวเองกับพี่น้องเลย
นายเด้อก็อ่อนกว่านะอัพพักแล้วลูก
ก็ไปกระแดะกันนี่
มุนเลยมุนเลยนี่
มุนเลย
นี่เจาะนะ
โอ้ยแต่แอมไปมุนเลย
กระแชบไปมันอันนี้มันมีกลางไหมบ่อยากแบบว่าบ่แฉบบ่แฉบบ่แฉบจังไดหนู
โดย
ป่านี่มันมีกลางทับข้างในทับ
ก้างหลายได้ทับแล้ว
แต่จับไว้ตั้งกว่านั่นแต่ ดังบ่แตบบ่
แถว
เออเออ แบบนั้นน่ะทับมุน ไปว่าบ่แฉบ
ตัว ดอก
ซอแล้วบ่เก็ตมันน่ะ
ไม่ชอบเจ้า
บ่ได้เชาะยังบ่ได้เชาะแล้วให้แม่เฒ่าเฮ็ดกิน
เออ เออ
แบบว่า
แน่นน่ะบ่ได้เว้า
ก็อายเพิ่นกินจังได๋ก็
ลุงหนวดซื้อลาบมา
เด้
เออ
ลืม
แลบประตองนี่
ฮะ
เป็น
นั่นแหละต่อช่างมันจะกินไปเออ
ปลาตองนั่น เขาว่าซื้อเจ้ามาจากลาบเจ้าก็ใส่ตู้เย็นก่อนก็ได้เพราะว่าลุงหนวดซื้อกับข้าวมาอยู่
เดี๋ยวได้
อ๋อ
เดี๋ยวได้
ฮะเดี๋ยวเจ้าไปใส่ตู้เย็นไว้ให้ช่างมันเด้อ ซื้อโดยลุงหนวด
โดยขอบใจหลายๆเด้อลุงนะ
ใจเออ
โดยลุงหนวดซื้อนาลาบกับซื้อ จุ
เดี๋ยวดิ แจวแจวเนี่ยแจวแจว ອັນນີ້ເປັນຈານເປັນກະ
ເຈົ້າບໍ່ຢາກລາບ ເຈົ້າກະຊໍໆເກັດ ແລ້ວກະໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ເຮັດກິນຍາມມື້ແລງກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ແມ່ຕູ້ເພິ່ນນະຢາກກິນນະ.
ເອີ ຕູ້ລະຢາກ.
ແມ່ນ.
ເອີ ເອົາຊະ.
ອາຍຍັງນະປະເດ.
ປະເດນະ
ນະອາຍໃຈເຈົ້າຢູ່.
ລຸງເດ້.
ບໍ່ ເອົາໂລດ.
ບໍ່ຈິ ປາເຂົາໄດ້ປະເດ ຢາເວທຳມະຊາດ ກິນແກງ.
ເລື່ອງອັນ <coughs> ໃສ່ຜ້າກະຈາດນີ້ ໃສ່ຜ້າໃຫ້ນີ້ ທາງຊ່າງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຄິດເງິນບໍ່ຕູ້ເນາະ ຄືວ່າຊີ້ບໍ່?
ເອີ ຄືແບບນັ້ນ ເພິ່ນວ່າຫັ້ນນະ. ໂດຍ ຄັນວ່າໃສ່ຜ້າກະຈາດຫັ້ນ ໃສ່ໂຕນັ້ນແຫຼະ ຢາກໄດ້ໝົດແລ້ວ ເພິ່ນຢາກໄດ້ໝົດແລ້ວ.
ເວົ້າງ່າຍຄືທາງຊ່າງເພິ່ນນະ ບໍ່ໄດ້ຄິດເງິນນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃສ່ຜ້າກະຈາດ ໃສ່ຝາເຊີລາໃຫ້ທາງນີ້ນະ ຂຶ້ນ ແບບວ່າເພິ່ນ <coughs> ເຮັດດ້ວຍນ້ຳໃຈ ເຮັດເອົາບຸນສິນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຊ່າງເພິ່ນກໍໄດ້ ກໍຖືວ່ານ້ຳ ຊ່າງເພິ່ນກໍນ້ຳໃຈແບບ
ໂອ້ ສາທຸ
ສຸດຍອດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາໃສບໍ່ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງແບບນີ້ນະ ຖືວ່າໜຶ່ງ ຢາກວ່າ 1 ໃນ 100 ກໍວ່າໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນ້ອຍຄົນທີ່ວ່າຊິມີໃຈບຸນໃຈສັດທາ ແບບວ່າຈະເຮັດ.
ອັນນີ້ຊ່ຳວ່າລູກຊາຍແຕ່ຊາດກ່ອນຊາດກີ້.
ໂດຍ ເຂົາເວົ້າຢ່າງໜຶ່ງ ລູກຊາຍແທ້ໆ ຍັງເຮັດຍັງບໍ່ໄດ້ຢູ່ນີ້.
ເອີ
ເນາະຕູ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ລຸງໜວດຂໍອະນຸຍາດເວົ້າຄຳນີ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງນະ.
ແມ່ນ ບາງຄົນບໍ່ເຮັດ.
ແມ່ນ.
ອັນນີ້ກິນເຂົ້າກໍຈົນກືນບໍ່ລົງ ເບິ່ງເຊ ມັນມີ ມັນຫົວໃນປອງຫັ້ນ ກິນແລ້ວກໍຊ່ອງເບິ່ງແບບນີ້ ຊ່ອງເຫັນຄົນຢາດອະລົງ. ໂອ້
ໄມ່ໄດ້ ເອີ ລາເນາະ ເກັບອາການ
ບັດນີ້ມຸງຫຼັງຄາແລ້ວ ຊິໃສ່ຝາກະຈາດນີ້ ຍັງບໍ່ໄດ້ຄິດເງິນ ຄິດເອົາສ່ຳນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃສ່ຝາຊຸດນີ້ນະ ມີແຕ່ວ່າຊື້ອຸປະກອນໃຫ້ເພິ່ນຊື່ ເບິດເທົ່ານີ້ ນ້ຳໃຈຄົນເຮົາຫາໃສບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ມີ.
ຄິດຊິວ່າລູກຊາຍລາວເອງແທ້ຍັງເຮັດນຳບໍ່ໄດ້ລະ.
ລູກຊາຍກໍບໍ່ເຫັນໄດ້ ແຕ່ວ່າໄດ້ກໍເຮົາໄດ້ຢູ່ແລ້ວລູກເອີຍ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ ລູກກໍບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ ຄິດວ່າມັນແຮງກໍໄດ້. ເອີ ມາຈອບມັນກໍໄດ້.
ແລ້ວກໍມີແຕ່ວ່າເລື່ອງຝາສາລານີ້ ເອົາໄວ້ກ່ອນເນາະ. ຖ້າວ່າບ່າວລີເພິ່ນວ່າໄດ້ຈັ່ງ ກໍຈັ່ງໃສ່.
ແມ່ນ. ຖາມນາງພັນ.
ແມ່ນ
ນາງພັນເມືອແລ້ວໃຫ້ນາງພັນໂທໃສ່ອ້າຍ.
ເພາະວ່າເພິ່ນມີເບີສ່ວນຕົວກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນອາດຊິຄຸຍກັນໄດ້.
ວ່າອ້າຍວ່າໃຊ້ເລີຍ ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ແມ່ຕູ້ໃຊ້ກໍ
ຈັ່ງໃສ່
ບອກໄໝ ບອກໃນ
ໃຫ້ແມ່ຕູ້ກະກັບໃຫ້ນ້ອງພັນມັນກະ ຕຳຫຼວດວ່າ ກໍຖືວ່າກໍຂໍ້ດຽວກັນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່ານ້ອງພັນກັບນອນຢູ່ເຮືອນຫຼັງນີ້ເນາະ. <laughs> ກ່ອນຊິໄດ້ມາເປັນເຮືອນຂອງຕົວເອງກັນແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ບໍ່ເຫັນນາງ ນັ້ນ ລູກກໍເຫັນນະ ວາງຫັ້ນ ມາ ໂດຍ ກິນຢູ່ໃນນີ້ ບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ເຮັດໄດ້ ນາງກັນກໍຄືກັນ ກິນຢູ່ນຳແມ່ຕູ້ນີ້.
ໂດຍ.
ເຫັນວ່າລົງຕ່າງຄືດຽວນີ້ກໍໄດ້ເຮືອນງາມ.
ກໍດີໃຈເນາະ.
ຕາມກໍໄດ້ລູກໄດ້ ລູກເອີຍ ດີໃຈ ແມ່ດີໃຈຢູ່ໃນໃຈກໍຕາມ ບອກກັບແມ່ບໍ່ຢາກຊ່າງໃຫ້ ລູກເອີຍ ເທໃຫ້ແມ່ເດີ ແມ່ຢາກນອນເນາະ ໃນຕະຫຼາດ <laughs> ຢາກເຈີນີ້. ແລ້ວເຂົາວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງນະແມ່ຕູ້ເອີຍ ຄັນມີກໍເທໃຫ້. ຊ່ວງນັ້ນບໍ່ໄດ້ມຸງໂຕນີ້ຫັ້ນເດ້.
ໂດຍ ອໍ
ເທໂຕນັ້ນລູກເອີຍ ແມ່ຢູ່ໃນຕະຫຼາດ.
ອໍ ຕອນທີ່ທ່ານໄດ້ມຸງເຮືອນຫຼັງນີ້.
ແມ່ນ. ແມ່ເວົ້ານາຍຊ່າງຫັ້ນ ແລ້ວນາຍຊ່າງວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງແມ່ເອີຍ ຊິເຮັດໃຫ້ຢູ່ດອກ.
ດຽວລູກມາອະນຸຍາດມາເບິ່ງທາງນີ້ກ່ອນເດີ ເດີ.
ເບິ່ງ
ເດີ ໜ້າຕາເດີ. ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປດີ ຂະໜາດມັນຫັກໄປ.
ຮຽບຮ້ອຍ ຄັກແລ້ວບາດນີ້. ຄືມານອນບໍ່ຄືນນີ້? ຮະ? ວ່າ ໄວດີຊ່າງເນາະ ໄວເກີນ ມຸງມື້ດຽວ.
ໂອ້ຍ ຄືຊິຊ່ວຍ ຄືແລ້ວກໍຄືຊິຊ່ວຍກະປ໋ອງເຈາະແຂງໄງ ນ້ຳມັນນັ້ນ ເຈີນນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ນັ້ນ ນີ້ໃຊ່ ກະປ໋ອງ ປ໋ອງກໍຢາກໍກິນໃນປະຢາ ດາເອົາໄປເລີຍ ນ້ຳມັນນັ້ນ ນ້ຳໝາກໄມ້ ໝາກແມວ.
ຫຼົບໄປ ຮະ ທາງປະຕູທາງນີ້ ມັນດັງແຍງເນາະຕູ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ເດີ ບັນຊວນເດີ ບັນຕູ້ເດີ ບັນຊວນ ບັນຊວນ.
ສາທຸ.
ດັງແຍງພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍໄດ້. ໂອ້
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ
<laughs> ຍັງໂຊກດີເນາະ ຊ່າງມຸງແລ້ວມື້ວານເນາະ ມື້ຊັ້ນບໍ່ແຮງລົມຊ້ຳ. ຮະ?
ແມ່ນມື້ນີ້ ແມ່ນມຸງມື້ນີ້ນະ ພໍດີແມ່ນເອົາລົມ.
ເອີ ຍັງດີວ່ະ.
ໃສ່ລົບ <coughs> ບໍ່ອາດ ຄຳວ່າຝາເຊີລ່າ ຄຳວ່າເພິ່ນໃຫ້ໃສ່ນີ້ ຊິໃສ່ຂ້າງໃດນະ? ຖ້າວ່າເພິ່ນໃຫ້ໃສ່
ນີ້ກໍໄດ້ ໃສ່ທາງໃນກໍໄດ້
ໃສ່ທາງນີ້ກໍໄດ້ ທາງນັ້ນກໍໄດ້ຕິ. ທາງໃດກໍພໍບໍ່? ແຕ່ວ່າ
ພໍ
ພໍຢູ່ຕິ.
ໂດຍ
ຄຳວ່າເພິ່ນອະນຸຍາດໃຫ້ໃສ່ເນາະ.
ໂດຍ
ອັນນີ້ລຸງໜວດຍັງບໍ່ໄດ້ວ່າໃສ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວຢູ່ກັບລຸງໜວດ.
ໃສ່ເພິ່ນເຊົ້ານີ້ ພໍຢູ່.
ຫາກເລື່ອງໃສ່ຝາທາງແມ່ຕູ້ນີ້ ທາງອ້າຍອາດບໍ່ໄດ້ຄິດຄ່າແຮງເນາະ ອ້າຍອາດເນາະ.
ໂດຍ
ເອີຍ ອະນຸໂມທະນາເດີອາດເດີ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍເດີອ້າຍເດີເນາະ ທີ່ວ່າມີໃຈບຸນໃຈສັດທາ ໄດ້ຊົດໄດ້ຊ່ອຍທາງແມ່ຕູ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກັນເນາະ.
ລົມກັນແລ້ວມື້ຄືນນີ້ກໍເລີຍວ່າ ໂດຍ ເອົາແຕ່ວ່າ ເອົາແຕ່ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນນັ້ນວ່າ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນຊິຄິດເຫັນ ເພິ່ນບໍ່ເຫັນແລ້ວກໍຢ່າ.
ໂດຍ
ຄືວ່າໃສ່ໃຫ້ເພິ່ນ.
ໂດຍ ກໍດີໃຈນຳເນາະ. ໂດຍ ກໍເບິ່ງງົບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າມັນຊິຈັ່ງໃດ ເພາະວ່າງົບທາງໜວດມັນກໍ ໜວດກໍງົບຊື້ອຸປະກອນມີງົບຢູ່ 10 ລ້ານ ແລ້ວທີນີ້ລຸງໜວດຊື້ແປ້ນ ຊື້ແປ້ນກໍເບິດໄປລ້ານ ເອີຍ 900,000 ປາຍ. ບັດນີ້ 900,000 ປາຍກໍຄ່ານ້ຳມູກນ້ຳມັນ ພໍ່ນ້ອງພັນອອກໄປແຕ່ຖ້ຽວ ຂ້ອຍກໍເຕີມຜູ້ຖ້ຽວຫັ້ນນະ. ບັດນີ້ 900,000 ປາຍ ແລ້ວກໍຊື້ຕະປອກ ຊື້ຕະປູນ ຊື້ໄມ້ອີກ ໄມ້ອີກສອງເສັ້ນ ໄມ້ສອງເສັ້ນນັ້ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຈ່າຍເງິນເລີຍນະ <laughs> ເພາະວ່າລຸງໜວດຢືມໄມ້ອັນນ້ອງພອນມາໃສ່ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສອງເສັ້ນ ໃຫ້ລຸງໜວດສັ່ງມາຫຼັງ ເຂົາທ່ານຈະມາສົ່ງ ອາດຈະເປັນມື້ອື່ນຫຼືມື້ຮືນີ້ ຊື້ມາແທນນ້ອງພອນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີນີ້ຊື້ແລ້ວມັນກະ
ແຕ່ວ່າເລື່ອງການໃສ່ຝາເຊີລ່ານີ້ ມັນຕ້ອງໄດ້ໃສ່ເສັ້ນໄດ້ ເສັ້ນມັນບໍ່ເຖິງ ກໍໄດ້ຕັດຕໍ່ ຕ້ອງຊື້ເສັ້ນມາໃສ່. ຖ້າໃສ່ທາງຫຼັງຫັ້ນໃສ່ໄດ້ເລີຍ.
ເພາະວ່ານັ້ນກໍ
ແຕ່ວ່າເຫັນແມ່ຕູ້ເພິ່ນວ່າຢາກໃຫ້ໃສ່ທາງນີ້ ເພາະວ່າມັນ ຝົນມັນມາທາງນີ້ຫັ້ນນະ.
ຝົນມາທາງນີ້. ເຂົາວ່າໄດ້ ຄຳໃຊ້ຢາກໃຊ້ທາງນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າທີນີ້ເຮົາຕ້ອງມາຊື້ໄມ້ 48 ເພີ່ມອີກບັດ.
ເຖິງອັນນີ້.
ອັນນີ້ກໍເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຕອກຕະປູເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ.
ໄດ້ຕອກໄມ້ເບິດ.
ເພິ່ນປະໄວ້ຊື່ໄດ້ນະ ສຽບຂຶ້ນໄປໃສ່ຊື່. ກັບໃສ່ຂ້າງນີ້ມັນກໍດີ ເພາະວ່າລົມມາ ເວລາຝົນຕົກມັນສາດເນາະ.
ໂດຍ.
ກະຖ້າຟັງເບິ່ງທາງບ່າວລີໃຫ້ຄຳຕອບ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຖ້າວ່າເພິ່ນອະນຸຍາດເຮົາຈັ່ງໃສ່ ຖ້າເພິ່ນບໍ່ອະນຸຍາດເຮົາກໍໃສ່ຝາກະຈາດທີ່ຕາມທີ່ລຸງໜວດວາງແຜນໄວ້ຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ດຽວເພິ່ນວ່າມັນບໍ່ແມ່ນສິດຂອງໜວດເດ້. ຖ້າວ່າເປັນສ່ວນໃດທີ່ລຸງໜວດຊື້ມານັ້ນ ລຸງໜວດອະນຸຍາດໃສ່ໄດ້ <laughs> ເພາະວ່າເລີ່ມແລກນັ້ນລຸງໜວດກໍບໍ່ໄດ້ວ່າຊິໃສ່ຝາເຊລາຢູ່ແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍດີທາງແມ່ຕູ້ແຫຼະ ແລ້ວກໍຂໍຢາກໃສ່ໃຫ້ໃສ່ໃຫ້ວ່າຊັ້ນເນາະ. ຄຳວ່າຊິວ່າບໍ່ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຊິບໍ່ຈະຈືດຈະດຳປານນັ້ນນະຫວາເນາະ. <laughs> ເພາະວ່າທາງນ້ອງພັນກໍບໍ່ມີໂຄງການຊິເຮັດຫຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄດ້ມີງົບຫຍັງເຂົ້າມາເລີຍ. ປະໄວ້ກໍໃກ້ຂີ້ກອງກະເດຢູ່ນະ ປະໄວ້ຫຼາຍປີກໍແຕກໄປແລ້ວບັດນີ້. ໂດຍ ແມ່ນ ຖິ້ມຊື່ໆ ເສຍຍັງ ອັນນັ້ນຍັງເສຍເງິນ ເສຍໄປໄດ້ປະໂຫຍດເລີຍນະ. ກິນເຂົ້າກັບຫຍັງນະທ່ານ?
ກັບຂົ້ວໄຂ່.
ຂົ້ວໄຂ່ ໂອ້ ລາບຊີ້ນເຂົາເປັນມັນແລ້ວວ່າອາດເດ້.
<laughs> ບໍ່ມັນດອກ ມື້ທ່ຽງກໍກິນ.
ຂ້ອຍຊື້ລາບກັບອັນນ່າ ຈຸ ແຕ່ວ່າຈຸລວກດອກ.
ໂດຍ.
ໄມ້ສອງຢ່າງລະຊຸດ.
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີລຸງເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ໃສ່ແຕ່ງໜ້າທາຄິ້ວງາມເລີຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ໜວດກໍໄດ້ມາອັບເດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັບເດດທັງເຮືອນຊານຂອງແມ່ຕູ້ຄືເກົ່າເນາະ. ກໍຖືວ່າແລ້ວບາດນີ້ ໃສ່ລົບກໍເຫຼືອແຕ່ໃສ່ຝາກະຈາດ. ນ້ອງເນາະ ກະຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທາງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເບິດສູ່ຜູ້ຄົນເດີ. ສະບາຍດີເດີຊ່າງເດີ ລະວັງເດີ ລົມຊ້ຳ. ອັນຕະລາຍເດ້ ລົມເນາະ.
ກະດີໃຈນຳແມ່ຕູ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະທາງຊ່າງເພິ່ນກະ ເຂົາຝາກະຈາດໃຫ້ກະບໍ່ໄດ້ຄິດເງິນຄິດຄຳພີ່ນ້ອງເນາະ ທຳບຸນນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັ່ງໃດແລ້ວກໍຜູ້ເຖົ້າບໍ່ມີຄົນເຮັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳໃຈຊ່າງກໍລົ້ນເຫຼືອຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາໃສບໍ່ໄດ້ອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເລື່ອງຝາເຊີລ່າ ກໍໂຕນັ້ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ວ່າຊິໃສ່ຫຼືໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຖ້າຟັງເບິ່ງອີກທີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າວ່າໃສ່ ຖ້າວ່າເພິ່ນໃຫ້ໃສ່ກະລຸງໜວດກໍຊິໃສ່ໃຫ້ທາງແມ່ຕູ້ ຖ້າວ່າເພິ່ນວ່າບໍ່ໃສ່ ລຸງໜວດກໍຊິໃສ່ຝາກະຈາດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເນາະ. ມຸມນີ້ ສຳລັບໃສ່ຫຼັງຄາກໍຖືວ່າປິດຈອບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫຼືອແຕ່ຝາກະຈາດແຫຼະເນາະ. ລຸງໜວດຂໍຈົບຄລິບ ປິດຄລິບ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍເຮັງປັງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ສະບາຍດີ.